สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุภันธา Channel นะคะ วันนี้ชุวันนี้หลังจากไปดูที่ดอกเบญจมาศบานแล้วก็จะมาดูริมน้ำนะคะ อันนี้อยู่ส่วนหนึ่งของ วังน้ำเขียวนะคะ เป็นโรงคั่วกาแฟค่ะ เป็นโรงคั่วกาแฟนะคะ จะให้เห็นบรรยากาศ ให้เห็นบรรยากาศนะคะ นั่งริมฝั่งน้ำกันบรรยากาศอากาศเย็นมากค่ะ ลมพัดเย็นสบายชิลๆ ค่ะนี่ค่ะ ให้เห็นนะคะ ก็จะมีแพด้วย นี่ค่ะ นี่อยู่ที่โรงคั่วกาแฟวังน้ำเขียวนะคะ
แบตหมดนะขออภัยทุกท่านด้วยนะที่เทต่อ สาธาร